Hi ทุกคนกลับมาอีกแล้วกับวันนี้วันอืมวันคริสต์มาสนะ แล้วก็วันนี้เราจะมี special dinner กับเพื่อนๆของเรา ซึ่งเราได้จองร้านอาหารไปล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนเลยทีเดียว ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารอะไรแต่แบบพอไป search ดู เอ้า เป็นร้านอาหารเปรู ชื่อร้าน ICHU อยู่ในเซ็นทรัลนะ ถ้าเกิดว่าใครมาฮ่องกงแล้วอยากลองอาหารเปรูก็ลอง search ชื่อร้านแล้วก็ลองไปกินดูได้ ก็เดี๋ยวออกจากห้องตอนหนึ่งทุ่ม ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแหละ เดี๋ยวโบะหน้าสบายก่อน ตั้งแต่มาฮ่องกงสิวขึ้นเยอะมาก ไม่โบกคอนซีลเลอร์แล้วบ้าง <coughs> Sour อันนี้ก็คือเราจะใช้ MAC Cushion ซึ่งซื้อที่นี่แหละ แล้วแบบประเด็นคือ ซื้อเครื่องสำอางที่เนี่ย ถูกกว่าซื้อที่ไทยเยอะมาก ถามว่า เยอะมากแค่ไหนก็สองสามร้อยอยู่นะ บางบางอันก็สองสามร้อยบางอันก็สามสี่ร้อยแล้วแต่แบรนด์ เอาจริง คือตอนเนี้ยมาอยู่เนี่ยไม่ได้เอาเครื่องสำอางจากไทยมาเลยกะว่ามาซื้อที่นี่ เสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เพราะว่าหมดเงินไปกับการย้ายห้อง ก็ซื้อของแต่งห้อง ซื้อนู่นซื้อนี่ ตังก็ไม่เหลือซื้อเครื่องสำอางแล้วแต่ไม่เป็นไร โอ้ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อวาน คืออะไรเอ่ย อุ๊ย ฉันเหมือน beauty blogger เลยอ่ะ ต้องทำอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นไง มันคือ NARS Translucent Crystal Light Reflect จริงๆไม่ได้ตั้งใจซื้อตัวนี้ ตั้งใจเดินลองไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ โดน บี เอ หลอกขาย ก็เลยต้องซื้อ คือไปยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นา เมื่อวานแล้วก็เลือกเลือกอยู่กับเพื่อน ปรากฏว่าพูดภาษาไทยเนี่ยแหละ ปรากฏว่านาง บี เอ ก็คือรู้ว่าเป็นคนไทย นางก็ชงใหญ่เลย นางก็ชงขายของใหญ่เลยแก ฉันก็แบบ อ๋อ อ๋อจริงเหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อเป็นคนไทยเหรอ ไหนไหนลองตัวนี้ ดีมากเลยนะสำหรับการคุมมัน อ่ะ เสร็จแล้วอ่ะเราก็ลองลอง เออเออก็ดีดีดี เสร็จแล้วเพื่อนไปด้วย เพื่อนก็ลองลิปสติก ลองเสร็จปุ๊บนางก็ โอ้สวยมากๆ สวยมากจริงๆ พูดเป็นภาษาไทย สวยมากจริงๆ แล้วถ้าทากับ blush on ตัวนี้นะ โอ้เข้ากันมากเลยสวยเป็น ขายของเก่งมาก ชงเก่ง ตอนแรกก็ซื้อสองอัน จะซื้อแค่แป้งของเรากับลิปของเพื่อน ปรากฏว่าด้วยความชงขายของเก่งของนาง หรือไม่รู้ว่าความเป็นทาสการตลาดของฉัน อ๋อซื้อสองชิ้นเหรอ รู้ยูรู้ไหมถ้าซื้อสามชิ้นเนี่ย วันนี้มีของแถมด้วยนะ อ่ะ สรุป อีนี่ก็ไปเดิน หาของอีกชิ้น สรุปว่าได้ primer ตัวนี้มา ดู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  ไม่รู้ใช้ดีไหม ไม่เคยอ่านรีวิว ไม่เคยดูเลยทั้งนั้น ฉันโดนมนต์สะกดคนขายหลอก ลิปสติกของผู้ชายวันนี้จะเป็น Dior ชื่อรุ่นอะไรนะ จะไม่ได้เลย ช่างมันเถอะ หาทาไป เดี๋ยวตัวนี้เราพกไปเติมด้วยเพราะว่า ข้างนอกอากาศค่อนข้างหนาวแบบ หนาวเลย สิบเจ็ดองศามั้ง จริงๆก็ไม่หนาวมากนะสำหรับบางคนแต่สำหรับฉันหนาวแล้ว อ่ะ กลับมาแล้วกับสร้อยมุกอันใหญ่โต แฟนซีหน่อยละกันวันนี้เพราะว่าเป็นโอกาสพิเศษ อืม แล้วก็ วันนี้น้ำหอมที่จะเราจะฉีดไปเนี่ย จะเป็นตัวนี้ โด่งดังที่สุดของบ้านครีด ครีดอเวนทัส อยากให้ทุกคนได้กลิ่น หอม หอมมาก หอมแบบ หอมจนไม่รู้จะหอมยังไง หอมมากจริงๆ เดี๋ยวเรา ฉีดแล้วเราไปเลยดีกว่า See you ที่โน่น สิบเก้าองศาไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่ เขตเซ็นทรัลแล้ว กำลังเดินตามหาร้านหาร้านไม่เจอ จะบอกให้ว่า จี พี เอส ฮ่องกงคือแบบยากมาก คืองง จี พี เอส มันชอบเด้งไปเด้งมาหา หาจุดโฟกัสตัวเองไม่เจอ เศร้ามา อยู่กันครบแล้วนะคะแสงแย่มาก เราอยู่กันครบแล้วที่อิชชู
ชุดเพิ่งซื้อเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกันกับบรรยากาศร้าน
คือแบบว่าโหทุกคนแต่งเต็มกูจะใส่สเวตเตอร์ธรรมดาไม่ได้ เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดปิดอะพอได้นะ ดูซิมันมีอะไรที่
ไม่ค่ะ ทุกคน สวย นี่ก็สวย สวยไปหมด งงมาก เจ้าของช่องก็สวย ทุกคนตะลึงไข่มุกสำเพ็งมาก
มองเถอะ
คือฉันใส่มาแบบเดินถนนแบบคนฮ่องกงแบบ มองกันอย่างเงี้ยอ่ะคืออะไร มันมีอะไรแปลกแค่ไข่มุกอันดามัน สวรรค์เมืองใต้ ทุกคน งงมาก
โคตรเด็ดเลย
เหมือนจะเป็นเซวิเช่
เออไม่ไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ดูดิ น่ากินอ่ะ
เอออันนี้น่ารัก
แล้วก็มีคาลามารี
เธอไม่ชอบอาหารฮ่องกงเหรอ
เออฉันเป็นคนไม่คงไม่ชอบอาหารฮ่องกง
แต่ถ้ามันไม่อร่อยก็แสดงมันไม่อร่อยจริงถ้ามันจะเป็นอาหารอะไรก็ตามถ้ามันอร่อยมันก็คืออร่อยปะวะ
ใช่ แต่รสชาติแบบ
อืม
มัน
นัว
เออมันนัว
อืม
ดีอ่ะ
อืมอร่อย
เรามาลองกิน อองเทรกัน อร่อย อืม เรามากิน น่าจะเป็นทาโก้อะไรสักอย่าง เขาบอกว่า one bite หรืออะโวคาโด
มีอะโว
โอ้ โอ้ โอ้
อ้าวหล่น
อันนี้ก็อร่อย อืม รสชาติไม่เหมือนทาโก้ทั่วไป อร่อยมาก โอเคค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่า เมนูต่อไป หมึกยักษ์ ทำอะไรไม่รู้ กับ mashed potato
ไม่แต่อร่อยมากเลยนะ
เหรอ
เอ้ยยังไม่ได้กินบอกว่าดูนุ่มมากเลยนะ ดูน่าอร่อย
อืม เหมือนเป็นปลาหมึกดอง เปรี้ยวเค็ม แล้วก็มีรสเผ็ดๆ อร่อยอ่ะ อืม
เอ็มมาได้กินยังคะ
เชิญคุณหญิงทานต่อเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
โอเคนะคะอันนี้อันนี้ยังแบบกลางๆนะคะ
อ๋อแซลมอน skewer กลาง
กลางๆค่ะ
Not bad not bad
ๆเงือหมับเขาให้
<laughs>
ใช่ค่ะ เป็นไงคะเมนูนี้
อร่อยค่ะ
<laughs> มาถึงตาเราบ้างดีกว่า
ไม่แอบเผ็ด เผ็ดปลาย
อืม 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 กลางๆจริงด้วย
ๆเนาะ
อืม อ่า main course เพิ่งมานะทุกคน
อะไรเมื่อกี้ ไอ ข้าวขอคำเดียวนะ
ข้าวก็มานี่เนื้อทุกคน เนื้อวากิว กินกับซอสคนติง
main course แดกยังไงให้หมดก่อน
โอ้
ข้าวมาอีก โอ้
อืม นุ่มมาก นุ่มมากจริง
โอ้ยเห็นมือ
I'm sorry
ไม่เงา
อ่ะเหรอ ขอลองอันนี้ต่อ เลยละกัน
อันนี้น่าจะเด็ด
จะได้พี่หยินจะได้ถ่ายทีเดียวสงสาร
อะไรเอาเลย
เพราะว่ากินข้าว ลองเท่านี้ก่อน พอเป็นพิธีอะโวคาโดกับคอลีฟลาเวอร์
ออเดิร์ฟเขาเรียกว่าอะไรนะ
อร่อย ออเดิร์ฟเรียกว่า entrée
Hi guys.
อร่อย
Last but not the least, the salmon a la brasa.
โอ้
May I know who is the person allergic to seafood?
I'm only shrimp or crab.
So this is normally coming with the salmon. It's a lobster gravy. Please have it according to your preference. Okay, this one is no shellfish.
Thank you.
ถ่ายรูป
อ่ะ เสร็จแล้ว อันนี้ของหวานนะทุกคน
ไม่ใส่รูปนะคะ
น่ากินนะแม่ ของหวานแล้วนะทุกคน มาลองกินกันดีกว่า อร่อยอ่ะ ชอบของหวาน
อร่อยเนาะ
อืม อันนี้คือไอติมอะไรเอ่ย
รูปร่างคล้าย
อืม อร่อย แต่บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร แต่อร่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
เดียวยิ้ม
<laughs> Dear ยิ้ม
ไม่นัดกันเลย
Happy birthday to you Hey
เย้ขอบคุณค่ะ
Make a wish, make a wish, make a wish.
Make a wish
เมกอะวิทหนึ่ง
for your boyfriend, for your family.
ขอให้ฉันได้เจอเจ้าชายของฉันสักที เจ้าชายผู้ขี่ม้าขาวลงมาสู่โลกนี้ มารับฉันกลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์
เย
เย้ ส้วยจริงเลยจ้า
เหมือนเธอจ้ามันเหมือนอะไรคะ
เดี๋ยวให้ดูชัดๆเอ้ยอะไรกลมๆแล้วอะไรตั้งขึ้นมา
อะไรอะคะ
โอ้ยสภาพหลังกินอิ่ม
อิ่มมาก
อิ่มมากจุกมากไม่ไหวแล้วอ่ะ
นับไปทั้งหมดกี่จานไม่รู้เกินสิบหกวะ
โอ้ ประมาณสิบกว่าจาน
สองสอง
เออ เยอะมากจริง ตอนนี้โชคดีที่เราแบบว่า เตรียมตัวกันมาอย่างดี จะไม่มีใครเห็นท้องป่องของเรา อ้าวเดี๋ยวเราไปกันต่อที่บาร์ดีกว่า เจอกันนะฮะ
The best bar ฮ่องกง
จริง ทุกคนเรามาอยู่กันที่
ทิฟฟานี่ อะไรสักอย่าง
นิวยอร์กบาร์ อยู่ในอินเตอร์คอนติเนนทัลเนาะ อ๋อ แล้วเพื่อนแอมของเราได้มารอที่นี่ก่อนแล้ว
โอ้โหแม่
โอ้ช่วงแกะกล่องของขวัญ
มาจากน้อง แกะกล่องและแอมนะคะ
กล่องสุ่มนะคะ
กล่องสุ่มกล่องสุ่มแพรรี่พาย
<laughs>
แอมมี่โอม เฮ้ย
โอ้ย
ชอบขอบคุณชอบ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 น่ารัก
เหนือสิ่งอื่นใดคือที่อยากให้ดูไม่ใช่แค่อาหารที่เราไปกินกันในวันนี้ แต่คือหน้า เห็นความมันไหม ไม่มีเลย ทุกคนดู สภาพหน้าวันนี้คือแบบ มันน้อยมาก คือเทียบกับวันที่เรา ก่อนหน้านั้นไม่ได้ใช้ primer กับแป้งเซต แต่วันนี้ลองซื้อใช้ดู ดูดิ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้านะ
เออ
พรีเซนเตอร์ต้องเข้านะ
พรีเซนเตอร์เข้าได้นะคะ ดูดิ ไม่มันเลย
อินฟลูเอนเซอร์หนึ่ง
โอ
ลอง้ใช้โหระพาขูดดูได้ไหมคะ
I'm not sure if you guys are gonna like it or not, but I'm gonna try it.
I will for sure.
So this is the hazelnut, hazelnut syrup, some Bailey's milk cream, and this is the coffee liquor.
Oh, Kalura.
So I will be using vodka for you guys. The very simple one.
Yeah. It's chocolate praline.
Oh, smells so good.
Okay, done.
It smells so good, nutmeg. Thank you.
ปลอมมากมึงปลอมมาก
ปลอมมาก
เหมือนกินโอวัลตินแล้วก็มีแอลกอฮอล์
เอาจริงเหรอ
เหมือนกินช็อกโกแลตที่มีแอลกอฮอล์
โอเค
อืม
ที่นี่ที่ไหนคะต้องโฆษณาหน่อยค่ะ
เดี๋ยว
ที่ไม่ได้นิวยอร์กบาร์ค่ะ
Tiffany New York Bar.
I think it's super sweet. I cannot take that one. I
And he can do everything.
I feel dizzy.
<laughs> Something.
Miss Grand.